ความล่าช้าในการเบิกจ่ายงบประมาณนะครับสำหรับโครงการรับจำนำข้าวฤดูกาลผลิตปี 2556/2557 ทำให้ชาวนาเริ่มออกมาชุมนุมกดดันรัฐบาลทั้งที่จริงแล้วนะครับรัฐบาลรักษาการไม่มีอำนาจในการเบิกจ่ายงบประมาณนี้เพราะว่าตามรัฐธรรมนูญมาตรา 181 กำหนดให้ต้องขออนุมัติจากกกต.คำถามสำคัญนะครับจึงถูกตีกลับไปที่กกต.ว่าจะทำให้เรื่องนี้เป็นปัญหาการเมืองหรือไม่ชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
ผมก็อยากให้เขาอนุมัติมาอะไรเนี่ย สิ่งที่ว่าเรียกว่าให้ชาวนาได้ตังค์อ่ะ มันจะได้มีทุนมาทำรุ่นใหม่เนี่ยโหแย่เลยนะ ไม่ได้ตังค์เนี่ย3 เดือน4 เดือนแล้วนี่ก็ไปเชื่อปุ๋ยเชื่ออะไรเข้ามา นี่คน ร้านค้ามันก็เชื่อมากมันก็ไม่ให้มันก็ไม่รู้ว่าจะได้ตังค์เมื่อไหร่
นานกว่า 3 เดือนที่นายชำนาญผู้นิ่มชาวนาในจังหวัดพิจิตรเฝ้ารอเงินจากโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลปีการผลิต 2556/2557 ด้วยหวังว่าจะนำเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวและต้องแบ่งไปชำระค่าปุ๋ยค่าสารเคมีที่ติดค้างไว้กับร้านค้าแต่ภายหลังนายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาทำให้รัฐบาลที่อยู่ในฐานะผู้รักษาการไม่มีอำนาจอนุมัติเบิกจ่ายงบประมาณโครงการรับจำนำข้าวเพราะต้องขออนุมัติจากคณะกรรมการการเลือกตั้งตามมาตรา 181 ของรัฐธรรมนูญจึงสร้างความกังวลให้กับกลุ่มชาวนาที่ยังไม่ได้เงินเป็นอย่างมากและสิ่งที่ชาวนากลุ่มนี้ต้องการมากที่สุดในขณะนี้คือขอให้กกต.เร่งพิจารณาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่ต้องแบกรับภาระหนี้สิน
เงินไม่ได้มาก็ไป กู้เงินเข้ามาดอกแพงค่ะ
ครับเอาไปใช้หนี้เขา
ค่ะ ได้มาก็จะเอาไปใช้หนี้เขา อยากให้กกต.เซ็นอนุมัติค่ะ เพื่อว่า ล็อตหลังจะได้มีเงินมาจ่ายค่ะ ค่ะ ชาวนาจะได้ ลืมตาอ้าปากได้ค่ะ
ชาวนาในจังหวัดพิจิตรที่ได้รับใบประทวนก่อนหน้านี้ต่างทยอยเข้ารับเงินที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรซึ่งธกส.จังหวัดพิจิตรได้เบิกจ่ายเงินงบประมาณจากรัฐบาลแล้ว 7 ครั้งรวมยอดกว่า 1,816 ล้านบาท และทยอยเบิกจ่ายเงินให้กับเกษตรกรไปแล้ว 7,366 คนแต่ยังมีผู้ไม่ได้รับเงินอีกกว่า 48,514 คนปัญหาความล่าช้าการเบิกจ่ายงบประมาณโครงการรับจำนำข้าวที่เริ่มจำนำตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2556 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2557 ทำให้ชาวนาในภาคกลางเริ่มออกมาเคลื่อนไหวกดดันรัฐบาลด้วยการชุมนุมปิดถนนและแม้รัฐบาลจะชี้แจงถึงเหตุผลที่ต้องรอการอนุมัติจากกกต.
แต่ดูเหมือนว่าจะมีคนบางกลุ่มหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นโจมตีรัฐบาล ผสมโรงกับการชุมนุมทางการเมือง ซึ่งหากบานปลายออกไป ด้วยปัญหาข้อกฎหมายที่ไม่ได้อยู่ในอำนาจรัฐบาล ก็อาจส่งผลให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยสูญเสียฐานเสียงชาวนาที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ดังนั้นคำถามสำคัญจึงถูกโยนกลับไปถึงการทำหน้าที่ขององค์กรอิสระอย่างกกต.ว่าจะทำให้ชาวนาหรือเกษตรกรเป็นผู้รับเคราะห์กรรมหรือไม่ ทีมข่าว NBT News Focus